ฉันเนี่ยจ้างช่างกล้องมาว่าจะถ่ายรูปบ้านสักหน่อยนะเผื่อบ้านหลังนี้เนี่ยจะสวยสดงดงามนะเฮ้ยเหมือนเขาจะมาแล้วนะ
กล้องมาแล้วเหรอเย้ยบันนี่เอ้ยทำไมช่างกล้องนึกขึ้นมาปีนถึงข้างบนเชียวน่ะ
โอ้มาแล้ว เออเออ เออนั่นน่ะสิ
เออเออเออตายแล้วชายก็ ชายก็ตกลิฟต์
ฉันก็ว่าแต่ทำไมช่างกล้องมาตรงนี้ล่ะ
เออเออเออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยคุณช่างกล้องคุณออกไปก่อนได้ไหม
เออเออเย้ย โอ้ยเขาอย่างชั่ว
ว้าวโอ้ฉันก็ฉันว่าเขาไม่มาถ่ายรูปนะฉันเขามาเขาเขามาพังบ้านเรานะเนี่ย
เย้ ย โอ้นั่นน่ะสิบ้านที่เธออุตส่าห์สร้างลงสร้างลิฟต์กว่าจะได้ขึ้นไปยังไม่ทันได้ดูวิวยังไม่ทันได้ถ่ายอะไรเลยบ้านพังซะแล้ว
เละไม่มีชิ้นดีเลยนะ
เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscriber shygal Bunny มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo ว าย สิบเอ็ด จำนวนเดือนละหนึ่งเครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อ shygal Bunny ด้วยนะ นี่มันบ้านใครเนี่ย ทำไมมันสูงใหญ่ โอโถโออะอลังการขนาดนี้มีบ้านเล็กบ้านน้อยมีหลายบ้านเลยนะ โอ้
ว้าว
โอ้ยเอ้ย
โอ้
เย้ย
เอ้ย
เออรู้แล้วว่าบ้านใคร
ตายเถอะ ทำยังไม่ทันเสร็จเลยกระเด้กระดอนใหญ่เลยน่ะ
โอ้บันนี่ในช่วงกำลังเธอสร้างบ้านเหรอโอ้ลิฟต์เธอมันน่าจะทำเธอตกลงมาตายแน่เลยน่ะ
มันลิพยศนะชายเกิลแต่เธอขึ้นไปดูบนบ้านฉันได้นะเดี๋ยวขอเกิดใหม่แป๊บหนึ่ง
มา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 โอ้ลิฟต์พยศแบบนี้ฉันไม่กล้าขึ้นลิฟต์บ้านเธอแล้วน่ะ
โอ้โหตายเธอชายเกิลเดี๋ยวฉันปีนขึ้นไปดูให้นะ
โอ้บันนี่เธอระวังตัวด้วยยังกะออกไปออกรบแต่ที่แท้คือขึ้นบ้านตัวเอง
ใช่นะเออปีนลิฟต์
เออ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  เออ ระวังระวังรีพยศระวังรีพยศ
ว้า ว้า ลิฟต์กระแทกหน้าอีกแล้วชายเกิล
โอ้บันนี่ฉันว่าเธอน่าจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันตัวแล้วนะ
ฉันว่าเธอปีนเสาขึ้นไปดูเลยดีกว่า
ฮ่าฮ่าฉันว่าปีนเสาน่าจะปลอดภัยสุดปีนเสาดีกว่านะ นี่บันนี่
เดี๋ยวฉันส่งลิฟต์ไปรับ
อ๋อมีลิฟต์อีกลิฟต์เหรอนี่ฉันมารอที่บ้านเล็กบ้านน้อยของเธอตรงนี
นี่ไงเดี๋ยว้กำลังส่งลิฟต์ไปรับ
อ๋อนี่นี่นี่ฉันเห็นแล้วลิฟต์มันกำลังลงมาพร้อมเธอเลย ลิฟต์รอบนี้ดูแข็งแรงดูไม่พยศแบบรอบแรกเธอไปปรับพยศมาแล้วเหรอ
ใช่แล้วชายเกิล
เออเออมันกำลังเริ่มโยกเริ่มโยกเออ เออเออ โอ้โอ้ลบยกอีกแล้วยกอีกแล้วยกอีกแล้วเย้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 
เออ เด็กก็ระวังมันฟาดนะมันฟาดฟาดดูดูว้าวว้าวว้าวนี่ไม่ต้องมีใครมาบุกบ้านบันนี่มันก็ฟาดเองแล้วเนี่ยดูโอ้โอ้ตายแล้ว
เย้เย้ เย้ เย้ แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว
ฉันว่าปีนเสาขึ้นไปเลยดีกว่าฉันก็จะได้ดูวิวข้างบน ช่างมันเถอะลิฟต์เนี่ย
เออฉันก็ว่างั้นแหละเย้ย โอ้โห
โอ้พยศหน้างงแงงงแงงงแงง
งอเงี้ยแบบ
อุ้ยมันเรียบร้อยแล้วฉันก็ขึ้นลิฟต์มาเลยก็ได้นะ
โอ้เอาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วถึงจังหวะที่ชัยก็จะขึ้นได้แล้วเย่ บันนี่ชัยก็ขึ้นลิฟต์มาแล้วนะ
กดปุ่มเลยเย่ดีมากชายเกิลทำดี
นี่กำลังขึ้น
ว้าวเป็นไงล่ะบ้านบันนี่เจ๋งไหม
เจ๋งมากหวังว่ามันจะไม่พยศชายเกิลตอนขึ้นไปข้างบนนะ
ห้ามไม่พยศหรอกชายเกิลถ้าเธออยู่นิ่งๆนะอย่าสั่น
โอ้ชัยก็ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วมาถึงกลางทางแล้ว
ดีมากชายเกิลนี่นี่นี่ ฉันเนี่ยจ้างช่างกล้องมาว่าจะถ่ายรูปบ้านสักหน่อยนะเผื่อบ้านหลังนี้เนี่ยจะสวยสดงดงามนะเฮ้ยเหมือนเขาจะมาแล้วนะ
ช่างกล้องมาแล้วเหรอเย้บันนี่เออทำไมช่างกล้อง
โอ้มาแล้ว
ขึ้นมาปีนถึงข้างบนเชียวน่ะ
เออเออ เออนั่นน่ะสิ
เออเออเออตายแล้วชายก็ ชายก็ตกลิฟต์เฮ้ย
ฉันก็ว่าแต่ทำไมช่างกล้องมาตรงนี้ล่ะ
เออเออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้ยคุณช่างกล้องคุณออกไปก่อนได้ไหม
เออเออเย้ย โอ้ยเขาอย่างชั่ว
ว้าวโอ้
เย้ ย
ชายเกิลฉันว่าเขาไม่มาถ่ายรูปฉันเขามาเขาเขามาพังบ้านเรานะเนี่ย
โอ้นั่นน่ะสิบ้านที่เธออุตส่าห์สร้างล้มสร้างลิฟต์กว่าจะได้ขึ้นไปยังไม่ทันได้ดูวิวยังไม่ทันได้ถ่ายอะไรเลยบ้านพังซะแล้ว
เละไม่มีชิ้นดีเลยนะ
นี่บันนี่จาก ที่รอบที่แล้วที่ Cameraman ของเธอมาน่ะ มันตัวใหญ่มากเลยกำลังก็เยอะเออเขาอาจจะกำลังเยอะไปแล้วไม่รู้ position ในการยืนถ่ายรูปนะเลยไปยืนที่บ้านเธอ
เออนั่นน่ะสิจริงด้วย
มันก็เลยพังหมดเลย
ใช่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 ฉันก็คิดว่าอย่าง
ตอนนี้น่ะฉันก็เลยได้สร้างบ้านหลังใหม่ที่สูงมากเทียบเท่ากับ้ตึกร้อยชั้น
โว สูงมากๆเลยชายเกิลฉันว่าฉันต้องเข้าไปสำรวจก่อนที่ชายเกิลจะสำรวจไงตามมาละกันนะ
ฮะ กำลังขึ้นไปเธอจะวิ่งขึ้นแบบไม่หยุดไม่หย่อนเวียนหัวอ้วกแตกก่อนน่ะ
เออ แค่นี้มันนี่ก็จะอ้วกแล้วนะ
เราไปเจอกันข้างบนเลยดีกว่าบันนี่มันสูงมากน่ะ
ก็ดีนะ โอ้ชายเกิลมันสูงมากเลยนะ
นี่ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ใช่นะสิบันนี่เธอเป็นคนกลัวความสูงหรือเปล่าไม่ใช่คนสิเธอเป็นกระต่ายกลัวความสูงฉันดูแล้วเธอยืนขาแข็งเลยนะดูสิ
โอ้มันมันสูงก็มันสู
เอ
งเกินไปนะ
อ งั้นเธอก็ยืนตรงนี้ไปนะฉันขอไปดูวิวแป๊บ
เออฉันก็ว่าแต่เธอจ้างช่างกล้องมาหรือเปล่าเนี่ย
เออเออเออ จ้างมาแล้วเธอดูสิฉันอยู่บนตึกสูงแบบนี้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นมดเลย
ช่างกล้องเธอจะมาหรือยังเนี่ย
ก็ช่างกล้องคนเดิมที่เธอจ้างนั่นแหละฉันดิวไว้แล้วนะนี่มาถ่ายเออมาแล้วมาแล้ว
โอ้จริงด้วยช่างกล้องเธอมาแล้วน่ะ
ถ่ายเลยค่ะ ดูสิรอบนี้ปีนไม่ได้ อยู่ position ที่ถูกต้องได้แน่นอน เอ๊ะเอ๊ะถ่ายรูป
เออจริงด้วยแฮะอ่ะถ่ายรูปช่างกล้องถ่ายรูปเร็ว
ถ่ายที่ใส่เยอะเออเออทำอะไร
เออเออฉันก็เมื่อกี้เขาเปิดแฟลชเหรอ
โอ้แฟลชเขาอาจจะแรงไปหน่อย เย้ย
เออมันโผล่เห็นเหลือแต่บันไดแล้วใช้ก็โครงสร้างบ้านเธอน่ะ
เออเออ เย้ยเออเอออ่าใช่ก็เย้ยใช่ก็ว่าคุณช่างกล้องคนนี้ยังไม่ได้ยืน
ว้าว
position ผิดแล้วแหละแต่ว่าอยากจะทำลาย
จริงด้วยชายเกิลโอ้กระทืบใหญ่เลยโอ้ชายเกิล
เย้ย โอ้นี่ยังดีนะบันไดแข็งแรงน่ะเป็นรากฐานของบ้านได้อีก
นั่นน่ะสิ หลักฐานบ้านเธอดีมาก
เย้ย โอ้ย
ฉันว่าเขาเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มัน เริ่มอะไร
เริ่มจะพังบ้านเธอแล้วชายเกิล
เย้
ว้าวยิงลำแสงอย่างต่อเนื่อง
ย โอ้ เขายังชั่วฉันก็ยังรอด เธอ
ว้าวเขายิงลำแสงอย่างต่อเนื่องชายเกิล
เฮ้ยเย้ยเย้ยช่างกล้องคนนี้มาโหอะไรมา
ว้า ดีนะมันที่ยังรอดอยู่
โอ้เธอรอดได้ยังไงกัน
มันที่อยู่ตรงบันไดชายเกิล
โอ้บันไดช่วยชีวิต
อ้า
เย้ย เออ
บันไดก็ไม่ช่วยนะ โอ้ชายเกิลมันติดอยู่บนยอดมันลงไม่ได้
<laughs> มันอาจจะกลัวความสูงเหมือนกันก็ได
ใช่ใช่ใช่ลองทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ดูไหม
้ <laughs> ลองดูสิฉันว่าเขากลัวความสูงนะ
มาแล้วมาแล้วนิวเคลียร์กำลังลง ปีดเปรี้ยง หันรอดไหม
จากที่ฉันเห็นเมื่อกี้คิดว่าไม่รอดแต่ฉันรู้สึกร้อนร้อนลุ่มลุ่มแปลกๆนะ
บันไดก็พังนะ ฉันก็เธอเดินอบเหรอ
ฉันกลายเป็นเชคเกิลย่างน่ะ โอ้ไม่บันนี่ เธอยิ่งเป็นอะไรไปนะที่ใช้ก็ช่วยเองชีวิตนี้เป็นซากบันนี่ที่โดน เศษไม้ทับแล้วบันนี่เกิดไม่ได้แล้วเหรอเนี่ย โอ้ my god บันนี่เธอยังเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ มันได้โดนผู้ยี่ผู้ยำน่ะ
เฮ้ยฉันช่วยเธอไม่ได้เลยนะ มันยังทับตัวล่างเธออยู่เลยคือคือคือยาย
วิญญาณลอยได้
เอ๋
เฮ้ยนี่มันร่างบันนี่เหรอเนี่ย
อ่าอันนี้บันนี่
บันนี่ตายแล้วเหรอโอ
เย้ยหรือว่านั่นจะเป็นวิญ้ญา
บันนี่กำลังลอยสู่สวงสวรรค์
ณ เออเออ เออกำลังจะไปแล้วกำลังจะไปเอฟ
อ่านรกดูด
น
เขาไม่ให้บันนี่ไปอ่ะ
ถ้าฉันเคาะแล้วเธอเจ็บแสดงว่าเธอยังไม่ตาย
อ้าวอ้าว อะไรของเธอเนี่ย
อ๋อเธอยังไม่ตายจริงๆด้วยแล้วนี่ล่ะ
โอ้นี่บ้านใครเนี่ยไปสำรวจบ้านดีกว่า
อันนี้คืออะไรไม่รู้ปล่อยไปก่อนละกันสงสัยเป็นตุ๊กตาทำฉันก็คิดมาก
เด็ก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 
โอ้ บ้านใครไม่รู้นะอยู่ดีก็มาสร้างไว้ใกล้ๆ
เออ ว้าวนี่มันตึกใหญ่โอ่งโถงโออาใช่ก็บ้านเธอเหรอ
ไม่ใช่นะ
แล้วมันคือบ้านใครนะ
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยจะมี
โอ้มีชั้นหนังสือด้วยบันนี่ชอบอ่านหนังสือพอดีเลยนะนี่ขอขอขอทำจากไม้จริงไหมโอ้ไม้จริงๆด้วย
คนมา สงสัยจะมีคนมาสร้างบ้านเย้ย พังหมดแล้วบ้านใครไม่รู้สงสัยจะมีคนมาสร้างไว้ถ่ายรูปเหมือนกันแน่ๆเลยน่ะ
จริงๆ
เอะชายก็หวังนะว่าช่างกล้องที่เขาจะจ้างมาคงไม่ได้เหมือน Mister Cameraman น่ะ
จริงด้วยให้ฉันก็จะจ้าง <laughs> ช่างกล้องอีกแล้วเหรอ
ฉันก็ไม่ได้จ้าง ฉันแค่หวังว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ที่จ้างช่างกล้อง เออ
เออ อยู่ๆมันก็
เออ
โผล่มาให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยว้ายเด็ก cameraman ทำอะไรบันนี่ไม่ได้
แอะ
<laughs> รอดแล้วเรา
แบตเตอรี่กล้องเขาอาจจะใกล้หมดน่ะ
จริงด้วยหมดไปเลยหมดไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า นี่แน่นี่แน่นี่แน่จัดการเรามาเยอะ เย้
ว้ายบันนี่ล่วง
ย ตกบ้าน
ให้ตายเถอะชายเกิลโอ้ข้างหลังเธอน่ะ
อ่ะ เย้ย โอ้บันนี่ฉันดูแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยากถ่ายรูปบ้านเขาอาจจะอยากถ่ายรูปเรา
เฮ้ยช่างก็เหอะชายเกิลรีบวิ่งกลับบ้านกันฟิว
เย้ ยไปด้วยจ้า โอ้
อ่าไม่ได้อยู่บ้านแล้ว
เขาสาดแฟลชใส่หน้า
โอ้เขากระโดดมาตรงบ้านชายเกิลทำไงดีเขายิงแล้วเปรียง
เย้ ย
โว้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 ตายแล้วเราจะรอดไหมเนี่ย
อุ้ย บ้านนี้แข็งแรงจริงๆด้วยนะ
แข็งแรงมากเลยชายเกิลถ้าอย่างนั้นก็ต้องเจอนิวเคลียร์ เราจะไม่อยู่แล้ว map นี้น่ะ นี่ไง นี่ไงโอ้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 เขายิงแล้ว ว้าวบ้านป้องกันได้
เย้ยสาดแฟลชไปอีกหนึ่ง
อะดีดีโอ
เย้ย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 
้นิวเคลียร์
เออเออ
อ้าวบ้านพังหมดเลย
ล่มสลายไม่เหลืออะไรเลย
เฮ้ยฉันว่าแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ
แบบนี้คือ
ไม่ต้องมีอะไรนะ
<laughs> ปล่อยให้อันนี้เป็นทุ่งหญ้ากว้างต่อไป